พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 30 มิถุนายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณไมเรไอดีไนฮาเกนไอซ์แลนด์เหนือสหราชอาณาจักร ในหัวข้อเรื่องพระองค์ทรงลิขิตชีวิตข้าพเจ้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมเสคาริยาบทที่ 2 ข้อ 1-5 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมเสคาริยาบทที่ 2 ข้อ 4-5 และบอกท่านว่าวิ่งสิ บอกชายหนุ่มคนนั้นว่าจะมีคนมาอาศัยอยู่ในเยรูซาเล็มอย่างกับชนบทที่ไม่มีกำแพงล้อมเพราะว่าประชาชนและสัตว์เลี้ยงในนั้นจะมีมากมาย เพราะว่าเราจะเป็นเหมือนกำแพงเพลิงล้อมเธอไว้ พระเจ้าตรัสว่าและเราจะเป็นศักดิ์ศรีในเมืองนั้น คุณไมเรไอดีไนฮาเกนเป็นพยานว่า
ดิฉันอ่านพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ครั้งแรกเมื่อดิฉันเรียนที่มหาวิทยาลัย ในตอนนั้นดิฉันคิดว่าดิฉันกำลังทำอะไรกับชีวิตของตนเอง หลายปีผ่านไปคำถามนั้นก็ยังไม่หายไปจากใจเสียทีเดียว เราอยู่ในโลกของกล่องรับคะแนนโหวตคือ ทุกอย่างในชีวิตของเราเรียกหาความชัดเจนของวัตถุประสงค์ ความสำเร็จและเป้าหมายที่บรรลุได้ สิ่งเหล่านั้นล้วนแต่มองหาเป้าประสงค์ด้วยกันทั้งสิ้น การมีความตั้งใจในสิ่งที่เราทำ และวิธีการทำนั้น เป็นเรื่องดี อย่างไรก็ตาม พระคัมภีร์ข้อนี้ท้าทายดิฉันให้ละทิ้งความปรารถนาที่จะอยู่แต่ในที่ปลอดภัย และความต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตนเอง ความท้าทายให้วางใจในพระเจ้า มาพร้อมกับพระสัญญาที่มากเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ เมื่อดิฉันไม่สร้างกำแพงป้องกัน เพื่อให้ตนเองรู้สึกปลอดภัย เมื่อดิฉันไม่พยายามวัดและควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ดิฉันก็มีเสรีภาพที่จะมอบถวายแด่พระเจ้า พระเจ้าทรงประทานพระคุณแก่ชีวิตของเรามากเกินกว่าที่เราจะทูลขอ หวังหรือคาดคิดได้ เราจะยอมแลกระหว่างการรักษาความปลอดภัยโดยกำแพงมนุษย์เพื่อความเชื่อที่ว่าพระเจ้าจะเป็นกำแพงไฟรอบตัวเราหรือไม่ เราจะยอมแลกการวัดความสำเร็จทางโลก เพื่อให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติจากชีวิตของเราหรือไม่ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะชื่นชมยินดีในชีวิตแห่งเสรีภาพที่พระเจ้าประทานให้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน นักศึกษามหาวิทยาลัย ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ละทิ้งความปรารถนาที่จะบงการทุกอย่าง และพักสงบโดยตระหนักว่าพระเจ้าทรงดูแลข้าพระองค์ทั้งหลายได้ดีกว่าที่ข้าพระองค์ทั้งหลายดูแลชีวิตของตนเอง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ